ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสมุทรทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่โฮมแซบจังหวัดอุดรอุดรราชธานีกำลังขี่ว่าอุดรธานีเออเว้าผิดมาเจฟ้าสางยางมากเลย นี่ค่ะเมนูค่ะ มีกุ้งกระด้งซุปเปอร์ตีนไก่ต้มเล็กแซ่บตำหอยดองพวงนุ่มอยากจิ้มจุ่มแล้วก็ค่ะไล่ลวกจิ้มค่ะพี่น้องค่ะ แต่เจ้าของร้านยังมาเออหวัดดีครับเอาอยากดอครับเออ เอานี่นะคะนี่นะราคาเออสั่งเลยค่ะจะเออจะไป เออเชิญดันได้เลย โมแมน บักค่านี่บักนาหำโมแมนเจ้าของร้านโมแมนโมแมนโมแมนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ นะ สั่งเมนูออเดอร์หมองนี้มาหอดกับพากันมานั่งเศร้าเมื่อยมีแห้งก่อน ตอนนี้เขาอยู่ที่จังหวัดอุดรราชธานีว่าสันเอาจังหวัดอุดรธานีราชธานีมันอุบลเออ เป็นบ่าเป็นบัวละข่อยเอาสั่งเลยเจ้าหยางในประกันสั่งรถเอา ลุงต่ายมันก็เขียนอย่างบรรจงเหมือนขัดไทย เออเอาอย่างแน่เขียนลงไปเลยจะเขียนจดจับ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 นี่แหล้วจดไปนี่ ก็ที่เอาไปหลายอย่างอยู่สั่งหลายเติบ บ่ต้องยานเงินเบิดเพราะว่ามื้อนี้เขาบ่ได้จ่ายเองมีคนสนับสนุนเฮานั่นเองนะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อ่าที่พาเฮารอเฮาเที่ยวเฮากินของแซ่บๆนัวๆเปิดหูเปิดตาเพราะว่าเฮาสิสั่งแบบบ่อั้นเลยที่นี่เจ้านี่กระเป๋าสีแท้อ้าวนาลาก็สิมีร้านผลไม้นำเด้อครับผู้ใดอยากผลไม้อันนี้เฮาสั่งไปเป็นเอ่อกุ้งกระด้ง แล้วก็สิเอาแป้งกับกุ้งฝอย หรือกุ้งแบบที่เฮาเอาไปกินอ่ะเอียงเขาเขาเอิ้นหยังก็กุ้งกุ้งเต้นกุ้งเต้นน่ะนะ แล้วก็เอามา มาใส่กับแป้งแล้วก็ทาทอด อันนี้เป็น ข้อหมูย่างครับนี่น้ำมันเดือดแล้วอันนี้เทลงนั่นนี่ละพี่น้อง แบบนี้เลย นี่ ขอบคุณอีกเทียหนึ่งครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีเนาะครับ ที่สนับสนุนเฮาให้เฮาพามาเอ่อที่พาเฮามาเที่ยวเหมือนพาเฮามาเฮาพาไปเที่ยวเนาะพาเฮามาเที่ยวพาเฮามาเลาะทำบุญ มาเปิดหูเปิดตาเบิ่งอาหารบ้านเมืองต่างๆนานาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณผู้ฟังผู้รับชม ผู้กดไลค์กดแชร์ผู้ทุกอ่าทุกคน ทุกการติดตามทุกท่านเลยขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามาเบิ่งมาแง่งครับขอบคุณหลายๆเนาะหักแพงแบ่งปันกันอ่ะอันนี้นาใกล้สิเสร็จแล้วแล้วล่ะครับ อันนี้อีหยังก็ไอ้กุ้งกระด้งอ่ะ ใกล้สิแล้วแล้ว แต่พอแล้วแล้วเนี่ยก็เอากระด้งมาแบบนี้พี่น้องทำการปิดไว้ก่อน แล้วก็ปีนวืบแนวนี่ครับนี่ เป็นแบบนี้เลยครับ เป็นตะกรอบดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้บางเจ้าพี่น้อง เป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็เติมน้ำจิ้ม จืบลง น้ำจิ้ม น้ำจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วจุ่มน้ำจิ้มนั่นแหละอันเดียวกันอ้าว น้ำจิ้ม เตรียมไว้แล้วก็ไปเอาของจักข้าวกัน อันนี้เป็นเอ่อเอ็น้ำจิ้มอีกสูตรหนึ่งมันจะมีแบบสูตรปกติแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเพิ่นเอง ที่มีบักม่วง มีพวกบักแตงมีหอมมีอิหยังก็ มาเขาเอิ้นอีหยังก่อพี่น้องน้ำจิ้มมันจะคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะครับแต่ว่ารสชาติอะคนละอย่าง เพิ่นจะมีสูตรของเพิ่นเองเพิ่นจะกินนำกันกินแบบนี้ก็แซ่บหรือว่าจะกินจิ้มเจาะเอ่อจิ้มซอสก็แซ่บคือกันแล้วแต่มักให้ไปเลือกทั้งสองอย่างเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วรับเลยเจ๊ไม่ขึ้นหนักแท้ไปไปเฮาไปนั่งไปนั่งโต๊ะไป กินนำกันบัดนี้ มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะ อ้าว สั่งไปหลากหลายอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเออเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งว่ามีหยังในเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมาแล้วอ่ะอันนี้เป็นตำกุ้งสดครับ ของเจฟ้าสางส่วนนี้ก็เป็นอ่า ข้อหมูย่าง อ่ะเอาตำบักหุ่งกันเลยเจมาพี่น้องมากินนำกันเด้อ สามสองหนึ่งยัดเข้าไปอืม อุ้ยกุ้งสดๆตัวใหญ่ๆอวบๆอิ่มๆโอ้แซ่บว่าซั่นแซ่บแห้งมาเลยเอ้า กิษณะ ลองเบิ่งล่ะเอ่อกุ้งกระด้งบ่ข่อยบ่เคยกินไหมอ่าข่อยเดี๋ยวข่อยลองมันก่อน หยิบออกได้เลยโอ้ จากที่สัมผัสแล้วมันแข็งกระเดอ กรอบๆเลยนะ เอาสามสองหนึ่งยัดเข้าไป แข็งบ่ล่ะ หืมเป็นไงเฮ้ยบ่แข็งบ่แข็งแซ่บกรอบดีครับ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บข่อยต้องจัดอีกแล้วแนวเนี่ยเอา ยุบเอาหำยุบเอาเอา จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเอาไปยัดอืม เสียงนี่ยำกบแคบกบแคบเลยพี่น้องสุดยอดแซ่บว่าซั่นเอาบานนี่อันนี้ไปตำหยังวะตำซั่วหรือตำปลา มีข้าวปุ้นพร้อมแต่ว่าใส่เบิดซูแนวตำมั่วมั้งพี่น้อง ข่อยก็จำบ่ได้ เอ้า ตักมาเลยข้าวปุ้น ง่ายๆมาเด้อครับพี่น้อง วัวทั้งไก่ทั้งไก่ฝั่งลาวฝั่งไทยมาเนาะ มากินข้าวปุ้นกับกิษณะเนาะพี่น้องเนาะนะ ยัดเลย เออ สุดยอดอ๋อ โอ้มันฟินาเล่โอ้โหโอ้สุดยอดมาสัตว์อ้าว เราขายน้ำมอมครับอันนี้น้ำอ่า อ่าเฉาก๊วยนมสด เราสั่งมาให้ อันผู้สนับสนุนเฮาล่ะเพิ่นจัดการให้เฮา ข่อยที่กินเต็มที่เลยมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้จ่ายเองนะมีคนสนับสนุนจ่ายอย่างดีก็ต้องจัดแน่ละเอาเก็บแซ่บเลยไป เอ้า ยัดเลยไอ้ ไปแล้วลุงกินแล้วอันนี้เป็นน่องไก่ครับเอ้ยน่องไก่หรืออันสะโพกไก่เดี๋ยวผมเนี่ยผิด เอออร่อยอ่ะ อ่าอันนี้ขาดไม่ได้เลยไปไหนต้องมีตลอดแล้วเอ็นไก่ทอดเนี่ยเออเอา มาแล้วพี่น้องเออ อืม โอ้โคตรแซ่บเลยวะ โอ้คือแซ่บแท้ โอ้มาพี่น้องกินนำกันเอ้า อืมสุดยอดเลย เยี่ยมเลยครับมักแห้งผมรักเขาเอา อ่ะ มาบาดเดียว ตัวนี้เป็นอ่า ต้มมา ต้มสมครับ เมื่อต้มสมแม่เขาเอิ้นหยังเกาะ ต้มเอ็นแก้ว ต้มแซ่บเออต้มแซ่บต้มแซ่บ นี่ครับ จะกินให้เบิ้ง พี่น้องมาเด้อมาแซ่บนำกันงัดเลยอืม เปรี้ยวได้ใจครับ ซื้อเลยครับ กำลังดีเลยครับตื่นนอนใหม่ๆ ดีมากเลยครับอืม โอ้โห แซ่บครับแซ่บ อีกจะค่ำครับมันบ่จุใจ ขออีกจะค่ำยังไงเนี่ยเถอะ มา บาทเด้อ มาเด้อครับกินน้ำกันครับสามสองหนึ่ง อร่อย โอ้อร่อยมากเลยอ่ะโอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะชอบฮะ โอ้ย ตามด้วยคอหมูย่าง มา คอหมูย่าง จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว นัวๆอ้าวลองเบิ่งยัดเลยพี่น้องบลีลานี่ อืม ขออีก ขอขออีกพี่น้อง ขออีกครับนี่เอาสองอันเลย นัวครับนัวครับแซ่บแซ่บครับแซ่บ โอ้เฮีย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 ได้กินมาเนาะ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อสามสองหนึ่งนี่ยัดเลย อืม มัก เติมผักก่อนพี่น้องอันนี้เขาพักไปถ้าแต่งไผสิกินก็กินได้ ข่อยก็สิกินดีละ ยัดมันสดๆดีละอืม โอ้ยแซ่บ โคตรแซ่บเลยเว้ยแซ่บแซ่บเกินเหนือคำบรรยายพี่น้องแซ่บอีหลีอ่ะอันนี้เป็น อีหยังก่อนนั่น น้ำตกบอกครับ อ่า น้ำตกหมู จัดเลย อืมแซ่บบ่ลุง แซ่บอยู่เด้อ เดี๋ยวขอซิมแบบตอนเน้นๆแบบว่ามีข้าวเหนียวกันเนาะเป็นแนวใดวะ มา สามสองหนึ่งยัดอืม โอ้ โอ้ยแซ่บโอ้สุดยอดเลยครับแซ่บอีหลีครับ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวทอดครับเป็นเนื้อหมูครับบ่เป็นเนื้อสวรรค์เด้อฮะ เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งพี่น้อง มา มากินน้ำกันครับพี่น้องเด้อ พิกัดร้านก็อยู่จังหวัดอุดรครับผม เป็นร้านของหมู่ ของอันผู้สนับสนุนของเฮานี่เองครับผู้ใหญ่ใจดีของเฮา ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณกันละกันครับที่พาเฮามาเปิดหูเปิดตาพาเฮามาลองมาเที่ยวมากินมาสนับสนุนเนาะขอบคุณเอื่อยคนงามหลายๆนะครับอ่ะอันนี้เป็นจิ้มจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอ้าวจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มพี่น้อง จิ้มจุ่ม ต้มขึ้นมาเดือดๆแล้วก็เอาผักเอาหญ้าใส่ แค่รอแค่รอทผักบุ้งวุ้นเส้นผักกาด กะหล่ำปีใส่ไปให้เบิดพี่น้องแล้วก็ตามด้วยเนื้อต่างๆบ่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าเป็นเนื้อหมูเดี๋ยวอันนี้เอาผักใส่ก่อนนะใจเย็นจักข้าวครับ บิดใส่เน่ เบิ่งเด้อพี่น้อง จิ้มจุ่มก็มีอยู่นี่ร้านนี้ครบรสเลยครับโฮมแซ่บครับผมจังหวัดอุดรธานีเออบ่แม่นอุดรราชธานี เด้อ อ้าวอุดรธานีเน่ เคียบลงเลยเนื้อหมูงามๆครับพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บเถอะเดี๋ยวถ่ายจะข้าวกันมันสุกกันค่อยจังได้กินกัน อืมเบิ่งจากสีข้าวเดียวเอาสิสุกแล้วตัวนี้สุกแล้วพี่น้องข้าวเดียว ลวกข้าวหนึ่งสุกแล้วเอาเจฟ้าใส่เลย อ้าย แซ่บค่ะ มากิษณะมากินน้ำกัน เอากิษณะมาแล้วอยากกินไว้กินน้ำแน่เอาเด้อพี่น้องบาทเนี่ย มาเด้อมากินจิ้มจุ่มน้ำกิษณะเด้อพี่น้องบ่ว่าทางไกลทางไกล ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานมาเด้อ มาหากินข้าวกินน้ำกับกิษณะเนาะแซ่บครับสุดยอด